เรื่องราวของแม่ค้าหาบเร่คนหนึ่งที่ถูกตำรวจหยดหยามเหยียด และเหยียบย่ำศักดิ์ศรี จนกระทั่งลูกสาวของเธอ ซึ่งเป็นนายทหารหญิงต้องก้าวเข้ามาเพื่อทวงคืน ความยุติธรรมบนท้องถนนของกรุงเทพมหานคร ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องราวนี้ ขอฝากทุกท่านกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้แบ่งปันเรื่องราวที่เปี่ยมด้วยความหมายเช่นนี้ต่อไป เช้าวันนั้น มุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่แสนวุ่นวาย ถนนพหลโยธินเนืองแน่นไปด้วยชีวิตชีวา ตามแบบฉบับของเมืองกรุง กลิ่นหมูปิ้งหอมกรุ่นลอยปะปนกับกลิ่นกาแฟโบราณ และข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ สร้างบรรยากาศที่คุ้นเคยสำหรับทุกคนที่สัญจรผ่านไปมา น้อง แผงลอยเล็กๆ ที่กางผ้าใบสีฟ้า ป้าสมศรี หญิงวัยกลางคนอายุราว 50 ต้นๆกำลังง่วนอยู่กับการบริการลูกค้า มือที่เหี่ยวย่น แต่คล่องแคล่วของเธอกำลังหยิบถั่วต้มร้อนๆ ใส่ถุงกระดาษ รอยยิ้มอันเป็นมิตรของเธอ ไม่เคยจางหายไปจากใบหน้า ป้าสมศรีในชุดเสื้อคอกระเช้าเรียบง่าย และมวยผมไว้อย่างเรียบร้อย ได้ตั้งแผงขายของตรงนี้มานานกว่า 20 ปีแล้วสำหรับเธอ แผงลอยแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแหล่งทำมาหากิน แต่ยังเป็นประจักษ์พยานในการต่อสู้ดิ้นรนของชีวิต เพื่อเลี้ยงดูลูกสาวคนเดียวที่บัดนี้ ได้รับใช้ชาติในฐานะนายทหารแห่งกองทัพบกไทย ชีวิตของป้าสมศรีอาจจะเรียบง่าย ห่างไกลจากความหรูหรา แต่เปี่ยมไปด้วยความกตัญญูและความพอใจในสิ่งที่มีลูกค้าของเธอ มีตั้งแต่เหล่านักศึกษาที่รีบไปเข้าเรียน พนักงานออฟฟิศที่แวะหาอาหารเช้า ไปจนถึงแม่บ้านที่มาหาเพื่อนคุย ทุกคนรู้จักเธอในฐานะคนใจเย็นและยิ้มง่าย แผงขายถั่วต้มของเธอ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์เล็กๆ บนถนนสายนี้ เป็นโอเอซิสแห่งมิตรภาพ ท่ามกลางความเร่งรีบของเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ในอีกฟากหนึ่งของเมือง สถานีตำรวจอันโออาสารวัตรสมชาย เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกิจวัตรอันหยิ่งผยองของเขา อายุของเขากำลังจะเข้าสู่เลข 5 ด้วยรูปร่างที่อ้วนท้วนขึ้นเรื่อยๆ อันเป็นผลมาจากวิถีชีวิตที่หรูหรา และขาดการออกกำลังกาย เครื่องแบบที่คับแน่นไม่สามารถซ่อนเร้นพุงที่ยื่นออกมาได้ สารวัตรสมชายเป็นข้าราชการประเภทที่หลงใหลในอำนาจ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยเสียงดังกระโชกโหกฮาก และสายตาของเขามักจะมองผู้อื่นด้วยความดูแคลน เขามีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี ทั้งในหมู่ประชาชนและเพื่อนร่วมงาน มักใช้อำนาจในทางที่ผิด อารมณ์ร้อน และชอบบอดร่ำอวดรวย ซึ่งไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป เช้านั้น เขากำลังนั่งสบายอยู่บนเก้าอี้นวมนุ่มๆพ่นควันบุหรี่ราคาแพงขณะที่ลูกน้องกำลังง่วนอยู่กับกองเอกสาร ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความเบื่อหน่าย และท่าทีที่อวดดี ราวกับว่าโลกทั้งใบหมุนรอบตัวเขาเพียงคนเดียว เขาไม่เคยใส่ใจความเดือดร้อนของชาวบ้านตาดำๆ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชะตากรรมของแม่ค้าหาบเร่อย่างป้าสมศรีสำหรับเขา คนเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทิวทัศน์ในเมืองที่เขาสามารถจัดระเบียบได้ตามอำเภอใจ ช่วงเย็นวันนั้น ขณะที่ท้องฟ้ากรุงเทพเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม เหตุการณ์เล็กๆ ได้กลายเป็นชนวนของหายนะ ป้าสมศรีกำลังยุ่งอยู่กับการขายของให้ลูกค้ารายสุดท้าย เมื่อรถสายตรวจสีดำคันหนึ่งมา จอดเทียบตรงหน้าแผงของเธอพอดี จากในรถสารวัตรสมชายก้าวลงมาด้วยท่าทางอุ้ยอ้าย ตามมาด้วยลูกน้องอีกสองคนที่ดูเก้ๆกังๆ ใบหน้าของเขา แดงก่ำราวกับเพิ่งกลืนความโกรธมาทั้งก้อน เขาเดินตรงมาที่แผงของป้าสมศรีด้วยสายตาที่แข็งกร้าว โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาชี้ไปที่ป้ายผ้าใบเก่าๆ ของแผงป้าสมศรี นี่มันอะไรกัน เกะกะขวางทาง เดินเท้า บอกไปกี่ครั้งแล้วว่าห้ามขายตรงนี้ สารวัตรสมชายตะคอก เสียงของเขาดังก้องไปทั่ว จนผู้คนรอบข้างหันมามอง ป้าสมศรีตกใจจนตัวสั่น หัวใจเต้นระรัว เธอพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ขอโทษค่ะ ท่านสารวัตร ป้าขายตรงนี้มาเป็นสิบๆ ปีแล้ว ไม่เคยมีปัญหาเลย ทางเท้าก็ยังกว้าง ไม่ได้เกะกะใครนี่คะ สารวัตรสมชายหัวเราะเยาะ เป็นสิบๆ ปีนั่นแหละปัญหา นี่มันทางสาธารณะ ไม่ใช่ที่ของบรรพบุรุษแก หรือว่าแอบจ่ายส่วยให้ใครถึงได้มาตั้งขายตรงนี้ได้ ฮะ เขากล่าวหาพร้อมกับถ่มน้ำลายลงพื้นอย่างไม่ใยดี ใบหน้าของป้าสมศรีซีดเผือด คำกล่าวหานั้นเปรียบเสมือนการถูกตบหน้าอย่างแรง เธอรู้สึกอับยศอดสู แต่เธอไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อกรอน เธอเป็นเพียงแม่ค้าตัวเล็กๆ ที่หาเลี้ยงชีพจากความเมตตาของลูกค้า ไม่ใช่นะคะ ท่าน ป้าไม่เคยทำแบบนั้น ป้าแค่ทำมาหากินสุจริต สุจริตเหรอ พูดเป็นเล่นไป ฉันรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกแกดี ตอนนี้เก็บของของแกไปซะ หรือจะให้ฉันขนไปโรงพักทั้งหมด สารวัตรสมชายข่มขู่ น้ำเสียงของเขาสูงขึ้น และกดดันมากขึ้น ลูกน้องคนหนึ่งของเขาเริ่มผลักรถเข็นของป้าสมศรีอย่างแรง ทำให้ถุงถั่วต้มหลายถุงร่วงหล่นกระจายเกลื่อนพื้นถนน ความอับอายและความสิ้นหวังเข้าครอบงำป้าสมศรี เธอก้มหน้าลง น้ำตาเริ่มเอ่อคลอที่ขอบตาที่เหี่ยวย่น ปล่อยให้ศักดิ์ศรีของเธอถูกเหยียบย่ำโดยการกระทำตามอำเภอใจของข้าราชการที่มัวเมาในอำนาจ นี่คือจุดเริ่มต้นของดราม่าที่เธอจะไม่มีวันลืม ป้าสมศรีไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไป หยาดน้ำใสๆ ไหลอาบแก้มที่เหี่ยวย่นของเธอ ปะปนกับฝุ่นควันบนท้องถนน และความเจ็บปวดใน เธอก้มลงเก็บถั่วต้มที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนน มือของเธอสั่นเทา ถั่วแต่ละเม็ดที่เธอเก็บขึ้นมาราวกับเป็นเศษเสี้ยวของศักดิ์ศรีที่แหลกสลาย ผู้คนรอบข้าง ทั้งลูกค้าและพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆ ทำได้เพียงมองด้วยความสงสาร ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือ เพราะเกรงกลัวอำนาจบาตรใหญ่ของสารวัตรสมชายที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยม พวกเขาทำได้เพียงกระซิบกระซาบและสาปแช่งในใจ แต่ไม่มีใครกล้าลงมือทำอะไร ลูกน้องสองคนของสารวัตรสมชายยืนนิ่ง บางครั้งก็เหลือบมองเจ้านายที่ยังคงตวาดไม่หยุด เร็วๆเข้า อย่ามาทำให้ฉันเสียเวลา สารวัตรสมชายตะคอกอีกครั้ง พร้อมกับทุบรถเข็นของป้าสมศรีจนหญิงชราสะดุ้งสุดตัว หรือจะให้ฉันแจ้งข้อหากีดขวางทางจราจร และขัดขืนเจ้าพนักงาน อยากเข้าคุกตอนแก่หรือไง คำคู่นั้นทุบเข้าใส่ป้าสมศรีเหมือนค้อนปอน คุกคำนี้ช่างน่ากลัวสำหรับคนที่ทั้งชีวิตไม่เคยข้องเกี่ยวกับกฎหมาย แต่ท่ามกลางความกลัวที่บีบคั้นหัวใจ ประกายเล็กๆ ของการต่อต้านได้ลุกโชนขึ้นในใจของเธอ ไม่ใช่การต่อต้านทางกาย แต่เป็นการปฏิเสธ ในใจต่อการกระทำที่ไม่เป็นธรรมนี้ เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้น สบตาสารวัตรสมชายด้วยดวงตาที่แดงก่ำและบวมช้ำ ขอโทษค่ะท่าน ป้า ป้าจะไม่ไปไหน ป้าสมศรีพูด เสียงของเธอแหบพร่า แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว คำพูดนั้นทำให้สารวัตรสมชายและลูกน้องทั้งสองคนประหลาดใจ พวกเขาไม่คิดว่าหญิงชราที่ดูอ่อนแอคนนี้จะกล้าโต้เถียง นี่เป็นทางเดียวที่ป้าใช้ทำมาหากิน ลูกสาวของป้า เขากำลังรับใช้ชาติอยู่ ป้าไม่อยากสร้างภาระให้เขา ได้โปรดเถอะอะค่ะ ท่านให้ป้าขายของตรงนี้เถอะนะคะ สารวัตรสมชายมองป้าสมศรีด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ จากนั้นรอยยิ้มเยาะเย้ยก็ปรากฏขึ้นบนริมฝีปาก โอ้โห ลูกสาวเป็นทหารเหรอ เฮ้อภูมิใจจังเลยนะ แล้วมันจะทำอะไรได้ ก็แค่ทหารชั้นผู้น้อย ไม่มีใครคุ้มกะลาหัวแกที่นี่ได้หรอก เขาขยับเข้าไปใกล้ ยื่นหน้าเข้าไปหาป้าสมศรี ตอนนี้ฉันให้แกเลือก จะเก็บไปเองดีๆ หรือจะให้ฉันเก็บไปให้หมดทั้งรถเข็น แล้วลากตัวแกไปโรงพักด้วย ความกลัวและความสิ้นหวังกลับมาครอบงำอีกครั้ง ป้าสมศรีรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก ด้วยมือที่สั่นเทา เธอพยายามดึงรถเข็นที่หนักอึ้งของเธอ แต่เรี่ยวแรงของเธอก็มีไม่มากพอ รถเข็นขยับไปได้เพียงเล็กน้อย สารวัตรสมชายที่เห็นความล้มเหลวของป้าสมศรีก็หัวเราะออกมาเสียงดัง ดูสิ อ่อนแอชะมัด มีลูกเป็นทหารแล้วได้อะไรขึ้นมา ถ้าแม่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอด เขาเยาะเย้ย จากนั้นก็สั่งลูกน้องขนของพวกนี้ไปให้หมด แล้วเอาตัวยายแก่นี่ไปโรงพัก ให้มันได้รู้สำนึกซะบ้าง ตำรวจหนุ่มสองนายลังเล แต่ไม่กล้าขัดคำสั่งเจ้านาย พวกเขาเริ่มยกกระสอบถั่วต้ม โยนไปบนทางเท้าอย่างไม่ใยดี บางถุงถึงกับแตกออก ของข้างในทะลักออกมา รถเข็นของป้าสมศรีถูกผลักจนล้มคว่ำของที่อยู่ข้างในหกกระจายเกลื่อนพื้น ภาพนั้นเปรียบเสมือนฝันร้ายที่กลายเป็นจริงสำหรับป้าสมศรี หยาดเหงื่อแรงกายทั้งหมดของเธอ ทุนรอนของเธอ ความหวังของชีวิตถูกทำลายลงต่อหน้าต่อตา เธอล้มลงคุกเข่าอยู่ท่ามกลางความและแท้ พยายามกอดกระสอบที่ยังเหลืออยู่ เธอร้องไห้โฮออกมา อย่าค่ะท่าน ได้โปรดอย่าเอาไปหมดเลย นี่มันทั้งชีวิตของป้านะคะ เธอคร่ำครวญพร้อมกับเกาะขากางเกงของสารวัตรสมชาย ซึ่งเขากลับถอยหนีด้วยความรังเกียจ พอพอเลิกเล่นละครน้ำเน่าได้แล้ว สารวัตรสมชายพ่นลมหายใจ เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทำทีเหมือนกำลังถ่ายคลิปเหตุการณ์ นี่สำหรับทำรายงาน เป็นกรณีตัวอย่างพวกดื้อด้าน จะได้เข็ดหลาบ ป้าสมศรีทำได้เพียงร้องไห้สะอึกสะอืน ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน เธอรู้สึกตัวเล็ก ไร้ทางสู้ และแหลกสลาย ศักดิศรีของเธอ ความเป็นมนุษย์ของเธอ ถูกเหยียบย่ำจนไม่เหลือชิ้นดี ภาพนั้นช่างน่าเวทนาสำหรับทุกคนที่ได้เห็น นี่คือจุดตกต่ำที่สุดของป้าสมศรี เมื่อเธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบของเธอ พังทลายลงโดยไม่มีความหวังใด ๆ ให้ลุกขึ้นสู้ แต่ในวินาทีนั้นเอง โชคชะตาก็เริ่มถักทอเส้นด้ายแห่งการแทรกแซงที่ไม่มีใครคาดคิด ขณะที่ป้าสมศรีทรุดตัวอยู่ท่ามกลางกองถั่ว ต้มที่หกเรี่ยราด น้ำตานองหน้า โลกรอบตัวราวกับหยุดนิ่ง หัวใจของเธอ แตกสลาย ศักดิศรีของเธอ แหลกเป็นผุยผง เธอทำได้เพียงร้องไห้คร่ำครวญถึงชะตากรรม อันเลวร้ายของตนเอง บรดาผู้เห็นเหตุการณ์รอบข้าง ตั้งแต่พ่อค้าแม่ค้าไปจนถึงคนเดินถนน รู้สึกโกรธแค้น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พวกเขามองหน้ากันด้วยความกังวล อยากจะช่วยเหลือแต่ก็ถูกความกลัวในอำนาจของสารวัตรสมชายครอบงำ พ่อค้าขายลูกชิ้นคนหนึ่ง ซึ่งรู้จักป้าสมศรีมานานกำหมัดแน่น เขาไม่อาจทนเห็นการกระทำที่ป่าเถื่อนเช่นนี้ได้ ในใจของเขา เขาให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะหาทางช่วย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม โดยที่สาวสมชายไม่รู้ตัว ในฝูงชนนั้นมีสายตาคู่หนึ่ง ที่คมกริบเฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ตั้งแต่ต้น เจ้าของสายตาคู่นั้น คือร้อยเอกหญิงอารยา นายทหารหนุ่มแห่งกองทัพบกไทย ซึ่งบังเอิญเดินทางผ่านมา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนอกพื้นที่ อายุของเธอยังไม่ถึง 30 ปี แต่แววตาของเธอกลับฉายแววแห่งความเด็ดเดี่ยว และสติปัญญาเกินวัย ผมของเธอถูกรวบเก็บอย่างเรียบร้อย เครื่องแบบสนามที่สะอาด และสง่างามห่อหุ้มร่างกายที่แข็งแรง และสมส่วนของเธอ ร้อยเอกหญิงอารยาเพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพ และตั้งใจจะไปเยี่ยมแม่ของเธอ เมื่อเห็นฝูงชนและความวุ่นวาย เธอก็สังหรณ์ใจไม่ดี ทันทีที่สายตาของเธอ จับภาพเงาของแม่ที่คุ้นเคยอยู่ท่ามกลางความกลาโหล หัวใจของเธอก็เหมือนถูกบีบ เธอจำเสื้อคอกระเช้าเรียบง่ายนั้นได้ รูปร่างที่บอบบางนั้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เสียงร้องไห้สะอื้นที่แว่วมาถึงหูของเธอ เลือดในกายของร้อยเอกหญิงอารยาทะลักขึ้นสู่หน้าทันที เธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น แม่ของเธอ ป้าสมศรีที่เธอรู้จักในฐานะผู้หญิงที่อดทนและขยันขันแข็งที่สุดกำลังถูกกระทำเช่นนี้ ใบหน้าที่เคยสูงบทนิ่งของเธอ บัดนี้ขบกรามแน่น ความโกรธของเธอไม่ใช่ความโกรธธรรมดา แต่มันคือความเดือดดาลของทหารที่เห็นบุพการี อันเป็นที่เขาพรักถูกหยามเกียนตีในที่สาธารณะ สัญชาตญาณของทหารสั่งให้เธอต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่วิสัยของลูกก็ห้ามไม่ให้เธอบุ่มบาม เธอสังเกตสารวัตรสมชายที่ยังคงหัวเราะอย่างพยอง และลูกน้องทั้งสองคนที่เริ่มมัดกระสอบสินค้าของป้าสมศรีเตรียมขนย้าย ท่ามกลางความโกลาหล และเสียงร้องไห้ของป้าสมสรี สารวัตรสมชายก้าวถอยหลัง รู้สึกพึงพอใจกับชัยชนะของตน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอีกครั้ง อาจจะเพื่อเรียกกำลังเสริมมาขนย้ายข้าวของที่เหลือของป้าสมศรี ในวินาทีนั้นเอง เสียงทุ้มและเด็ดขาดเสียงหนึ่ง ได้ทำลายความเงียบอันตึงเครียดลง หยุดเดี๋ยวนี้นะ เสียงนั้นดังกังวานและเต็มไปด้วยอำนาจทำให้ทุกคนหันไปมอง สารวัตรสมชายที่กำลังจะเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกงหันขวับไปยังต้นเสียงที่นั่น ร้อยเอกหญิงอารยายืนตระหง่านอยู่ เธอเดินเข้ามาด้วยฝีเท้าที่มั่นคง ออร่าแห่งความเด็ดขาดแผ่ออกมาอย่างชัดเจน เครื่องแบบลายพรางอันน่าภาคภูมิใจ ยิ่งเสริมสร้างบารมีของเธอ ฝีเท้าของเธอดูเบา แต่ทุกย่างก้าวราวกับแฝงไว้ด้วยพลัง สารวัตรสมชายมองร้อยเอกหญิงอารยาตั้งแต่หัวจรเท้าด้วยสายตาดูถูก แกเป็นใคร จะมาทำตัวเป็นฮีโร่ที่นี่หรือไง เขาพูดด้วยน้ำเสียงอวดดี โดยไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับใคร นี่เป็นเรื่องของตำรวจ ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแก ร้อยเอกหญิงอารยาหยุดยืนตรงหน้าสารวัตรสมชายพอดี ดวงตาของเธอจ้องเขม็ง ทะลุทะลวงความโอหังของตำรวจร่างอ้วนคนนั้น ฉันร้อยเอกหญิงอารยา เธอตอบอย่างใจเย็น แต่ทุกคำพูดแฝงไปด้วยแรงกดดัน จากนั้นเธอก็มองไปยังแม่ของเธอที่ยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ท่ามกลางซากข้าวของที่กระจัดกระจาย หัวใจของเธอก็เจ็บปวดอีกครั้ง และนี่คือแม่ของฉัน การเปิดเผยนั้นทำให้สารวัตรสมชายชะงักไปชั่วครู่ ลูกน้องทั้งสองคนของเขามองหน้ากันเลิ่กลั่ก สีหน้าของพวกเขาแสดงความกังวล พวกเขารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากต้องเผชิญหน้ากับทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทหารระดับสัญญาบัตร แต่สารวัตรสมชายหยิ่งผยองเกินกว่าจะถอย เขาพยายามกลบเกลื่อนความประหม่าด้วยเสียงหัวเราะเยาะ นึกว่าใคร ที่แท้ก็ลูกสาวทหารชั้นผู้น้อยที่แกภูมิใจนักหนานี่เอง เขายังคงพูดจาดูถูก แล้วทหารอย่างแกจะทำอะไรที่นี่ได้ นี่มันเขตอำนาจศาลพลเรือน ไม่ใช่สนามรบ ร้อยเอกหญิงอารยาไม่ตอบคำเยาะเย้ยนั้น เธอเพียงแค่มองสารวัตรสมชายด้วยสายตาที่แข็งกร้าวยิ่งขึ้น มือของเธอกำแน่นอยู่ข้างลำตัว การมาของเธอไม่ใช่แค่ในฐานะลูกสาวที่ปกป้องแม่ แต่ยังมาในฐานะทหารที่ยึดมั่นในความยุติธรรม และปกป้องประชาชนของตน ภาพแม่ของเธอที่ถูกทำลายศักดิ์โดยการใช้อำนาจในทางที่ผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นสิ่งที่เธอไม่อาจยอมรับได้ อากาศรอบตัวพวกเขาพลันตึงเครียด รอคอยการปะทุที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า บรรยากาศบนถนนพหลโยธินเงียบสงัดลงทันที มีเพียงเสียงสะอื้นของป้าสมศรีที่ยังคงแว่วมาเบาๆ สายตาอันคมกริบของร้อยเอกหญิงอารยาล็อกเป้าไปที่สารวัตรสมชาย ความโกรธของเธอไม่ได้เป็นเพียงอารมณ์ของลูกสาวอีกต่อไป แต่มันคือความพิโรธของทหารที่เห็นความยุติธรรมถูกเหยียบย่ำโดยเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันเอง สารวัตรสมชายที่เคยชินกับการเป็นที่เกรงกลัว บัดนี้เริ่มรู้สึกหวั่นใจเล็กน้อย แต่ทิฐิอันใหญ่หลวงของเขาก็ไม่ยอมให้ถอยง่ายๆ แล้วคุณจะทำอะไรฮะ คุณทหารหญิง สารวัตรสมชายเยาะเย้ย พยายามทำท่าให้ดูอาจจะมาใช้กำลังบนท้องถนนแบบนี้เหรอ ผมเป็นถึงสารวัตรนะ มีอำนาจตามกฎหมาย ร้อยเอกหญิงอานยาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวลดระยะห่างระหว่างพวกเขาลง รอยยิ้มบางๆ แต่แฝงไปด้วยความอำมหิตปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเธอ อำนาจเหรอคะ เธอพูดเสียงต่ำเย็นเฉียบ อำนาจที่จะรังแกชาวบ้านที่ไม่มีทางสู้ อำนาจที่จะทำลายชีวิตของคนแก่ที่ไม่มีความผิดงั้นเหรอคะ เธอชี้ไปทางป้าสมศรีที่ยังคงคุกเข่ากอดซากข้าวของของเธออยู่ นั่นแม่ของดิฉันค่ะ ท่านสารวัตร และสิ่งที่คุณทำคือการใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างน่ารังเกียจที่สุด สารวัตรสมชายเริ่มมีอาการประหม่าเขามองเห็นความจริงจังในแววตาของร้อยเอกหญิงอานยา ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความลังเลในนั้น ลูกน้องของเขาเริ่มกระสับกระส่าย รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดผิดปกติ คนหนึ่งพยายามกระซิบ สารวัตรครับ ดูเหมือนเขาจะเป็นร้อยเอกจริง ๆ นะครับ สารวัตร แต่สารวัตรสมชายก็หยิ่งเกินกว่าจะฟัง เงียบ ทหารเด็กๆแบบนี้จะมาท้าทายฉันหรือ แกไม่รู้หรือไงว่า ฉันเป็นใคร สารวัตรสมชายง้างมือขึ้นราวกับจะตบหน้าร้อยเอกหญิงอานยา เป็นปฏิกิริยาที่เขาเคยใช้ข่มขู่คนอื่นจนชิน แต่ร้อยเอกหญิงอานยาไม่ใช่แม่ค้าตัวเล็กๆ ที่จะตัวสั่นด้วยความกลัว ด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ เธอคว้าข้อมืออ้วนๆของสารวัตรสมชายไว้ได้ การจับของเธอแน่น และทรงพลังจนสารวัตรสมชายร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด อย่าแม้แต่จะคิดยกมือขึ้นใส่ใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทหารของชาติ ร้อยเอกหญิง อารยาพูดเสียงต่ำเต็มไปด้วยคำเตือน เธอออกแรงบิดข้อมือของสารวัตรสมชายเล็กน้อยทำให้ตำรวจร่างอ้วนร้องโอดโอย วินาทีถัดมา ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สารวัตรสมชายที่ยังคงกุมข้อมือที่เจ็บปวดพยายามผลักร้อยเอกหญิงอารยา แต่การเคลื่อนไหวนั้นกลับเข้าทางเธอ ด้วยการเตะตัดขาที่รวดเร็ว และทรงพลัง ร้อยเอกหญิงอารยาทำให้สารวัตรสมชายเสียหลัก ตำรวจจอมโอหังเซทลา และก่อนที่จะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น หมัดหนักๆ ก็กระแทกเข้าที่กรามของเขาเต็มๆ ไม่ใช่หมัดธรรมดา แต่เป็นหมัดที่ฝึกฝนมาอย่างดี ของทหารที่ถูกฝึกมาเพื่อหยุดยั้งคู่ต่อสู้ สารวัตรสมชายร่วงลงไปกองกับพื้นเสียงดังตุบ แว่นตาของเขากระเด็นหลุดออกไป เขากัดฟันกรอด และรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่กราม ลูกน้องทั้งสองคนของสารวัตรสมชายตกตะลึง ไม่คิดว่าเจ้านายที่ดุร้ายของพวกเขาจะถูกล้มลงได้เร็วขนาดนี้ พวกเขาลนลาน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ร้อยเอกหญิงอารยาไม่หยุดเพียงแค่นั้น เธอรู้ดีว่าคนอย่างสารวัตรสมชายจะไม่เรียนรู้ หากไม่ได้รับบทเรียนที่สะสม เธอปรี่เข้าไปล็อกแขนของสารวัตรสมชาย ที่พยายามจะลุกขึ้น จากนั้นด้วยท่าทีที่เป็นมืออาชีพ เธอกระชากเขากลับขึ้นมา เข่าของเธอกระแทกเข้าที่ท้องของสารวัตรสมชายอย่างจังทำให้ชายร่างท้วมไอโคลกหลก หายใจไม่ทัน นี่สำหรับแม่ค้าตัวเล็กๆ ทุกคนที่คุณเคยข่มเหงรังแก ร้อยเอกหญิงอารยาพูดเน้นทุกคำ และอีกครั้ง หมัดหนักๆ ก็ซัดเข้าที่แก้มของสารวัตรสมชายที่เริ่มแดงก่ำ และนี่สำหรับน้ำตาทุกหยดของแม่ๆ ที่คุณทำให้พวกเธอต้องร้องไห้ บัดนี้สารวัตรสมชายสะบักสะบอมอย่างแท้จริง ใบหน้าของเขาบวมปูด มุมปากแตก และเขาทำได้เพียงหอบหายใจอย่างหนัก ไม่สามารถต่อสู้ได้อีก ความหยิ่งผยองของเขาสลายไปในพริบตา ถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวด และความกลัวสุดขีด เขามองร้อยเอกหญิงอานยาด้วยสายตาอ้อนวอน ไม่มีความโอหังหลงเหลืออยู่อีกต่อไป ยอมแล้ว ยอมแล้วครับคุณ สารวัตรสมชายครวญคราง นอนแผ่หมดสภาพอยู่บนพื้นถนน ผู้เห็นเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้ได้แต่ยืนนิ่ง บัดนี้เริ่มส่งเสียงเชียร์ บางคนถึงกับปรบมือ พวกเขาราวกับได้รับการแก้แค้นแทนความยุติธรรมทั้งหมดที่เคยรู้สึกมา ป้าสมศรีที่ก่อนหน้านี้ทำได้เพียงร้องไห้ ตอนนี้ได้เงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น ลูกสาวของเธอ ทหารผู้กล้าหาญกำลังสั่งสอนตำรวจจอมกร่างที่โทมมารเธอ ความรู้สึกหลากหลาย ทั้งภูมิใจ โล่งอก และหวาดเสียวเล็กน้อย เข้ามาในใจของเธอ ความยุติธรรม ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ในที่สุดก็ได้มาถึง สารวัตรสมชายหมดสภาพอยู่บนพื้นถนน หายใจหอบอย่างหนัก ใบหน้าที่เคยหยิ่งผยองบัดนี้บวม และเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ลูกน้องทั้งสองคนที่เคยทำกร่างตามเจ้านาย บัดนี้ยืนตัวแข็งทื่อหน้าซีดเผือด พวกเขาไม่กล้าเข้าไปใกล้ หรือช่วยสารวัตรสมชาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับออร่าที่ลุกเป็นไฟของร้อยเอก หญิงอารยา ฝูงชนที่มุงดูเหตุการณ์เริ่มกระซิบกระซาบกัน บางคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา บันทึกภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ร้อยเอกหญิง อารยามองสารวัตรสมชาย ที่กำลังนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด มีความสะใจในแววตาของเธอ แต่ก็ตระหนักดีว่า เธอต้องดำเนินการตามขั้นตอน เธอย่อตัวลงข้างๆสารวัตรสมชาย กระชากคอเสื้อของเขา คุณรู้ใช่ไหมว่า ผลของการกระทำของคุณจะเป็นยังไง ท่านสารวัตร ร้อยเอกหญิงอานยาพูด เสียงของเธอกลับมาสูงโบกอีกครั้ง แต่เต็มไปด้วยการคุกคาม ไม่ใช่แค่เพราะคุณทำร้ายแม่ของดิฉัน แต่เพราะคุณได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันที่ควรจะปกป้องประชาชน นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นการละเมิดวินัย และกฎหมายอย่างร้ายแรง สารวัตรสมชายทำได้เพียงพยักหน้าอย่างอ่อนแรง เจ็บปวดเกินกว่าจะโต้เถียง ร้อยเอกหญิงอารยาลุกขึ้นยืน แล้วหันไปทางลูกน้องทั้งสองของสารวัตรสมชายที่ยังคงยืนตัวแข็งทื่อ พวกคุณ เธอสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ช่วยแม่ของผมเก็บของเดี๋ยวนี้ แล้วพาสารวัตรสองของคุณไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นผมจะให้พวกคุณทั้งสองคนไปที่กองร้อยของผม เราจะคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายงานอย่างเป็นทางการที่ผมจะยื่นฟ้อง ตำรวจหนุ่มทั้งสองรีบพยักหน้ารับคำอย่างเชื่อฟัง พวกเขารีบเข้าไปช่วยป้าสมศรีที่ยังคงตกใจอยู่ เก็บถั่วที่เหลือ และจัดรถเข็นให้เข้าที่ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความหวาดกลัว พวกเขารู้ดีว่าวันนั้น พวกเขาได้เห็นและมีส่วนร่วมในความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่เจ้านายของพวกเขาก่อขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น เสียงไซเรนของรถตำรวจอีกคันก็ดังใกล้เข้ามา ไม่ใช่รถสายตรวจของสารวัตรสมชาย แต่เป็นหน่วยจากสารวัตรทหาร สหพับ ที่ร้อยเอกหญิงอารยาได้ติดต่อหลังจากที่เธอจัดการสารวัตรสมชายแล้ว สารวัตรทหารสองนายลงจากรถ และเดินเข้ามาทำความเคารพร้อยเอกหญิงอารยา พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ ร้อยเอก นายทหารคนหนึ่งกล่าว ร้อยเอกหญิงอารยาพยักหน้า ช่วยนำตัวเจ้าหน้าที่คนนี้ส่งโรงพยาบาล แล้วนำตัวไปที่กองบังคับการ มีรายงานการใช้อำนาจในทางที่ผิด และทำร้ายร่างกายประชาชน ที่ต้องดำเนินการโดยด่วน เธอชี้ไปที่สารวัตรสมชาย ซึ่งตอนนี้สามารถยืนได้ โดยความช่วยเหลือจากลูกน้อง แต่ดูอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัด เย็นวันนั้น เรื่องราวของตำรวจจอมโอหังที่ถูกทหารหญิงซัดจนน่วม เพราะทำร้ายแม่ค้าหาบเร่ได้แพร่สะพัดไปทั่วกรุงเทพหานครอย่างรวดเร็ว ข่าวนี้ไปถึงหูของผู้บังคับบัญชา ระดับสูงทั้งในวงการตำรวจและทหาร สารวัตรสมชายที่เคยรู้สึกว่ากฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องเผชิญกับผลการกระทำของตนเอง การสืบสวนภายในได้เริ่มขึ้นทันที และได้เปิดโปงคดีการใช้อำนาจในทางที่ผิดอื่น ๆ ที่เขาเคยปกปิดไว้ เขาถูกลงโทษอย่างหนัก ตั้งแต่การถูกปลดจากตำแหน่ง การพักราชการ ไปจนถึงความเป็นไปได้ ที่จะถูกดำเนินคดีอาญา ป้าสมศรี โดยมีลูกสาวอยู่เคียงข้าง ในที่สุดก็ได้กลับมาขายของที่แผงเดิมของเธอ แต่ครั้งนี้เธอไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป ความเคารพและความชื่นชม จากชาวบ้านที่มีต่อเธอ เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ไม่ใช่แค่เพราะเธอเป็นแม่ของวีรสตรี แต่ยังเป็นเพราะความอดทนของเธอด้วย ในขณะเดียวกัน ร้อยเอกหญิงอารยาได้รับคำชมเชย ในความเด็ดเดี่ยวของเธอที่ยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม แม้จะต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายที่นอกลู่นอกทาง เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับใครหลายคนว่าความยุติธรรมนั้นมีอยู่จริง และจะหาทางของมันเองได้เสมอ บางครั้งก็ผ่านมือของวีรบุรุษที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้กล้าที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับความโอหังของอำนาจ เรื่องราวนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางจากเรื่องราวชีวิตอีกมากมาย ที่มีอยู่จริง จงเลือกรับแต่สิ่งที่ดีและทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไป และหากเพื่อนๆต้องการติดตามเรื่องราวที่น่าทึ่งเช่นนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ